อะไรอย่างเนี่ย พี่น้องมุสลิมเนี่ย เรื่องดื่มสุรานี่ไม่เอาเลย และศาสนสถานจะเป็นมัสยิดหรือสุเหร่าถือว่าเป็นที่อยู่ของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเข้าไปในสถานที่นี้ต้อง มีความเคารพ ต้องให้ความสำคัญทีเดียวจะคิดจะพูดจะทำอะไร ที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองไม่บริสุทธิ์ ไม่ให้คิดไม่พูดอย่างนั้นไม่ทำอะไร ถ้าจะพูดเรื่องงานเรื่องการก็เอาเท่าที่จำเป็น เพราะภาพสุราเมลัยนี่ห้ามเข้าตรงนั้นเด็ดขาดตรงนี้ครูไม่ใหญ่เห็นด้วย ว่าศาสนสถานตามวัดวาอารามอะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงในบ้าน เพราะมุสลิมที่ดีที่เคร่งครัดเนี่ยในบ้านก็ห้ามนำสิ่งเหล่านี้เข้าไป น้ำเมาสิ่งไม่ดีต่างๆภาพที่จะทำให้ใจตกต่ำไม่ให้เข้าไปเลย ตรงนี้ก็เห็นด้วย เพราะนั้นเมื่อวันมาฆบูชาเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ ครูไม่ใหญ่เนี่ย ก็ มีความเห็นอย่างนี้เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้ให้ มีความ เคารพหรือให้ความเลื่อมใสให้ความสำคัญต่อ ศาสนสถานเช่นเดียวกัน ท่านก็พูดมาเมื่อ 2,000 กว่าปีนั้นแต่ชาวพุทธปัจจุบันไม่ได้ศึกษา อย่างสมัยก่อนเข้าวัดต้องถอดรองเท้าต้องลดล่ม ต้องอะไรต่างๆไม่คิดไม่พูดไม่คุย เรื่องทางโลก ไม่พูดไม่คุยไม่คิดอะไรเลย แล้วครูไม่อยากเอาคำสอนนี้มาแนะนำ ในวันนั้นในวันมาฆบูชาจำกันได้ไหมจ๊ะ แต่ว่าผู้ที่มาภายหลังไม่ได้อยู่ฟังอ่ะบางทีก็ ลืมไปก็ไม่ใช่ลืมคือ ไม่ได้ยิน ก็เลยทำในสิ่งที่ตัวคุ้นเคย เรื่องทางโลกก็คุยกันติดต่อเรื่องธรรมะหากินเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าบางคนเท่านั้นนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรปีนี้มันผ่านไปแล้ว ปีหน้าเราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เรามาใหม่เราต้องทำให้ดีขึ้นและเราจะชวนใครมาใหม่ เราก็ต้อง ทำหน้าที่กัลยาณมิตรแนะนำเขาว่า สถานที่ตรงนี้ คือสถานที่ที่พระรัตนตรัยประดิษฐาน เช่นเดียวกับมัสยิดสุเหร่าที่เป็นที่ประทับของพระผู้เป็นเจ้าเป็นอาณาจักรแห่งพระเจ้า ต้องให้ความสำคัญทีเดียว นะจ๊ะ